ตำแหน่งอะไร
เออ ไม่รู้เหมือนกันครับ
งั้นก็รู้ไว้ซะ ว่าฉันมาสัมภาษณ์ตำแหน่งผู้จัดการที่นี่ แล้วอย่ามาเยอะกับฉันนะ ไม่งั้นฉันไล่เธอออกแน่
ก็โปรเจกต์เนี่ยพวกเราเป็นคนทำเองทั้งหมดและไอ้ก๊อตก็ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ มันจะได้โบนัสเท่าๆกันได้ยังไง
รายงานนี่มันอะไรกัน ข้อมูลผิดเพี้ยนไปหมด เอกสารก็ไม่ครบถ้วนนะเนี่ย
เออขอโทษค่ะคุณไอซ์คือฉันกับแป๊ะเนี่ยกำลังแก้ไขอยู่ค่ะ
ใช่ครับพวกเราเพิ่งได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อสักครู่นี้เองครับ
คือไอเนี่ยเป็นคนทำรายงานค่ะ ส่วนแป๊ะเนี่ยเป็นคนค้นหาข้อมูล
แล้วก๊อตล่ะ ทำอะไรบ้าง
ผมก็หาข้อมูลในบางส่วนครับ
ใช่หรือเปล่าก๊อต ก๊อตหาข้อมูลเพิ่มเติมเหรอ อย่ามาอ้างเอาดีเข้าตัวเลยดีกว่า
ใช่ งานเนี้ยเราทำกันแค่สามคน ฉันแปะ แล้วก็มีอินอีกคน
ใช่
นายเนี่ยฉันไม่เห็นทำอะไรเลย เห็นแต่นั่งดูโทรศัพท์
ถ้าคุณอายสั่งผมอ่ะ ผมก็ทำครับ
เอาล่ะ เอาล่ะเอาล่ะ ไม่ต้องทะเลาะกันละ อยู่ทีมเดียวกันแท้ๆ
ขอโทษค่ะ
งั้นไม่มีอะไรละ พวกเธอไปทำงานต่อได้
ครับผม
ก๊อตเนี่ยขี้เกียจจริงๆเลยเนาะ
อืม
เล่นแต่เกมไม่ช่วยกันทำงานเลย
ใช่อะดิ พอผู้จัดการถามก็จ้อไปเรื่อยตอบไม่ตรงประเด็นสักที
ชอบฟ้องนู่นฟ้องนี่ด้วยนะน่ารำคาญจริงเลย
อืม เฮ้ยว่าแต่ วันหยุดเนี้ยมีแผนไปเที่ยวไหนยัง
ไม่มีอ่ะ มีอะไรหรอ
เฮ้ยไปทะเลกัน ทะเลช่วงนี้อากาศร้อน
ทะเลหรอ
เออ เนี่ยไปเที่ยวทะเล ไปชาร์จพลังโอ้โห ที่เราแบบเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานไง
ฟังดูดีนะ แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
ก็งานยังไม่เสร็จนะสิ
เฮ้ยเสร็จอยู่แล้วเดี๋ยวเย็นนี้นะจะส่งให้คุณไอซ์ นี่เราจับไหนแล้ว แล้วเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วคันนี้ก็สบาย
ก็จริงเนาะ งั้นถ้าส่งงานเสร็จแล้วเนี่ย เราไปทะเลกัน
เฮ้ย งั้นสรุปทะเลนะ
ทะเล
ดิว
ฉันต้องเตรียมชุดสวยๆไปถ่ายรูปเยอะๆเลยอะ
แน่นอน
เข้ามาค่ะ
ขออนุญาตครับคุณไอซ์
อ่ะว่าไงล่ะก๊อต
ผมรู้ตัวเองเลยครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้ช่วยงานเพื่อนสักเท่าไหร่ครับ
รู้ตัวก็ดีละ ขืนยังทำงานแบบนี้อยู่ต่อไปอ่ะ พูดตรงๆนะคงจะอยู่ยากที่เนี่ย
ผมจะปรับปรุงตัวครับคุณไอซ์ และอีกอย่างผมก็ไม่อยากออกจากที่นี่ด้วยครับ
เอาละเอาละไม่ต้องพูดละ เอาเนี่ยไปแก้ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาคุยกันใหม่
ครับคุณไอซ์
สวัสดีค่ะทุกคน
คร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับ
วันนี้มีข่าวดีจะมาแจ้งนะคะ โปรเจกต์ของพวกเราเนี่ยผ่านแล้วนะคะ
ดีใจสุด
ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ
เยี่ยมมากเลยครับ คือพวกเราอะทุ่มเททำงานอย่างมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ
และเพื่อเป็นการตอบแทนนะคะ ทางบริษัทจะมีโบนัสพิเศษให้
ๆสุดยอดอ่ะ
และโบนัสพิเศษเนี่ยทุกคนจะได้รับเท่าๆกันค่ะ คนละ หนึ่งหมื่นบาทค่ะ
เฮ้ย
รู้ว่าทุกคนเหน็ดเหนื่อยกับโปรเจกต์นี้มากและทุ่มเทกับมันมาก ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
อ้าวคุณแป้กับคุณไอาย เป็นอะไรกันล่ะครับ ไม่ดีใจเหรอครับ พากันนั่งเงียบทำไมล่ะครับ
เออคือ
ฉันว่ามันไม่ยุติธรรมค่ะ
ไม่ยุติธรรม มันไม่ยุติธรรมตรงไหนครับคุณอายครับ ผมว่านี่มันยุติธรรมที่สุดแล้วนะครับ
ก็โปรเจกต์เนี่ยพวกเราเป็นคนทำเองทั้งหมดและไอ้ก๊อตก็ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ มันจะได้โบนัสเท่าๆกันได้ยังไง
ก็
พูดแล้วยังจะเถียงอีก ไม่ได้ช่วยแล้วจะเอาโบนัสไปทำอะไร
จริง ก๊อตเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย จะมารับเงินโบนัสได้ไงคะ เงินนั่นน่ะมันควรจะหารสามมากกว่าค่ะ
จริงครับ พวกเราอ่ะเป็นคนทำเองทั้งหมดพวกเราควรได้รับโบนัส
จริงเหรอก๊อต
เออ
นี่ คือเราเนี่ยทำงานกันหัวฟู ก๊อตเนี่ยทำตัวไร้สาระเป็นวันๆ
ก็
พูดแล้วจะเถียงเนาะ งานก็ไม่ทำแล้วจะเอาโบนัสไปทำอะไร
ฉันเข้าใจนะคะ ว่าทุกคนรู้สึกไม่พอใจกับงานนี้ แต่ว่า
แต่มันไม่ยุติธรรมนะคะ พวกเราเนี่ยทุ่มเทในการทำงานกันมาก ทำงานดึกๆดื่นๆ แต่ก๊อตเนี่ยไม่ทำอะไรเลย
ใช่ พวกเราควรได้รับโบนัสทั้งหมด
ก๊อตมีอะไรอธิบายไหม
เอ่อเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก็ได้ครับ คือวันนั้นนะครับที่คุณไอซ์ให้งานมาทำอะครับ แต่ทีนี้ลูกค้าเขาไม่ชอบครับ คุณไอซ์ก็เลยให้ออสไปแก้ไขงานให้ครับ ก็เพราะว่าคุณแป้กับคุณอายเนี่ยติดต่อไม่ได้ไงครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ผมก็ติดธุระด้วยครับ ก๊อตก็เลยต้องทำงานคนเดียวครับ
จริงเหรอก๊อต
ใช่ครับ งานทั้งหมดผมเป็นคนทำครับ
แล้วเธอก็ใส่ชื่อทุกคนลงไปในไอเดีย เพื่อจะได้รับโบนัสทุกคนเท่าๆกันใช่ไหม
ใช่ครับผู้จัดการครับ คือก๊อตเนี่ยเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดครับ แต่เขาทำงานนะครับ
คือฉันไม่รู้เลยค่ะว่างานไม่ผ่านนะคะ
นั่นน่ะสิ
เออ เออนี่ก๊อต
ครับพี่
นี่แกเป็นอะไรวะ ทำไมถึงทำงานจริงจังแบบนี้อะ
ต้องทำงานใหม่ครับพี่ ลูกค้าไม่พอใจ
เอ๊ะ แต่ว่าคุณแป๊ะกับคุณอายเขาทำเสร็จไปแล้วเนี่ย
ใช่ครับ คุณแป๊ะคุณอายทำเสร็จไปแล้ว แต่ลูกค้าไม่พอใจครับพี่ คุณไอายเลยให้ผมมาทำใหม่
เดี๋ยวนะก๊อต แล้วคุณแป๊ะกับคุณอายยังไม่กลับมาอีกเหรอ
ยังเลยครับ
แป๊ะไม่รับ อ๋ออายไม่เปิดเครื่องอีก ไม่รับทั้งคู่เลยวะ แล้วอีกอย่างนะพี่ก็ต้องติดธุระด้วย ทำไงดีวะ
ไม่เป็นไรครับพี่ เดี๋ยวผมทำงานเองก็ได้ครับ พี่ไปทำธุระเถอะครับพี่
เออจะดีเหรอก๊อต
สบายมากเลยครับพี่ ไม่ต้องห่วงครับ
งั้นก็ไม่เกรงใจนะ ขอบใจมากนะ
ครับพี่ ครับ
งั้นขอตัวแล้วกัน
ครับพี่ ขับรถดีๆนะพี่
จ้า ขอบใจมากก๊อต
สวัสดีครับ
คือบางทีเนี่ย คนไม่พูดเยอะไม่เสนอหน้า ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะขี้เกียจนะครับ แต่เขาไม่อยากทำงานเอาหน้าเหมือนพวกเธอต่างหากแหละครับ
งั้นก็เป็นอันตกลงตามนี้นะคะ เดี๋ยวฉันให้ฝ่ายบัญชีจัดการให้
ครับ
ทำไม อินกับก๊อตไม่มาอีกนะ
นั่นน่ะสิ เอ๊ะ หรือว่าเขาจะโกรธเราเขาก็เลยไม่มา
นั่นน่ะดิ ว่าเขาไปเยอะด้วยอะ
เฮ้ยนั่นไงมาแล้วมาแล้ว
อ่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งก่อนนั่ง
ขอโทษทีนะพอดีเรามาช้ากันไปหน่อย
คือว่ารถมันติดอะครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ สั่งก่อนเลย อยากกินอะไรได้สั่งเลยเราเลี้ยงเอง
ฮะเลี้ยงเหรอ
พวกเราเลี้ยงเองอืม
เนี่ยเลี้ยงในโอกาสอะไร
ก็ เราสองคนอยากจะขอโทษเรื่องเมื่อวานอ่ะแล้วก็ที่ผ่านมาด้วย
ขอโทษเหรอครับ
อืมใช่แล้วพวกเราสองคนอ่ะรู้สึกผิดที่คิดไม่ดีกับพวกเธออ่ะ
ใช่เราสองคนอ่ะรู้สึกผิดกับนายจริงๆนะแล้วเราสองคนไม่น่าไปตัดสินนายเลยอ่ะทั้งนั้นที่ว่าเรายังไม่ได้ฟังคำอธิบายอะไรจากนายเลยสักอย่างหนึ่ง
ฉันรู้แล้วนะว่าก๊อตอะไม่ได้ตั้งใจจะเกี่ยงงานแต่ว่าเป็นเพราะเราสองคนเองอะที่ <laughs> มั่นใจในตัวเองสูงเกินไปอะ
ใช่ นายจริงๆแล้วนายเป็นคนทำงานดีมากๆเลยนะแต่เพียงแค่ นายไม่ได้พูดมากเหมือนกับเราสองคน
ไม่เป็นไรนะครับคุณอายคุณแป๊ะผมเข้าใจครับ
โอ้โห
เรียกคุณทหารเหินไม่หมดเลย
ดีใจจังเลยนะครับที่ทุกคนเข้าใจกันแล้วครับ
<laughs> งั้นฉันต้องขอโทษอีกครั้งนึงนะ
ไม่เป็นไรครับ
โอเค สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย
สั่งเลย
อันนี้
อันเนี้ย
สั่งมาแค่นี้ก่อนใช่ไหม
ใช่
สั่งเพิ่มนะอยากกินอะไรเอาเลย
อร่อยมากเลยนะเนี้ย
ขอก่อนได้ปะกินเลยนะ
กินเลยกินเลยกินเลยเออ
ไม่เกรงใจแล้วนะ
โอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย อื
อือหือ
มเป็นไงอ่ะ ดีไหม
หวาน อุ้ยนี่สักแตงโมมายังไงทำไมมันใหญ่อย่างนี้หรือชอบใหญ่แบบนี
เออชอบไหมเมื่อกี้
้
สั่งเลยแปะเขาจ่าย
ยินดียินดี
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
สั่งสั่งมาเลยสั่งเยอะๆเลยงั้นนะ
ขอสิ่งที่ชอบเลยนะหมกฮวกกับเออ
อ่ะบอกว่าผมได้ได้ได้
เครื่องดื่มที่สั่งได้แล้วครับ
ฉันจะไปจริงๆแล้วนะน้ำ
เธอจะลาออกทำไมป๊อป
ก็บริษัทอื่นเขาให้เงินเดือนเยอะนะสิ แล้วอีกอย่างนะ ฉันก็เป็นคนมีความสามารถด้วย
เธอน่าจะอดทนอีกหน่อยนะ งานสมัยนี้มันหายากนะ
โอ๊ย ฉันน่ะไปที่ไหนเขาก็รับหมดนั่นแหละ ถ้าเป็นเธอเขาว่าไปอย่าง
ก็แล้วแต่เธอแล้วกัน
เออ ยังหางานใหม่ไม่ได้อีกเหรอลูก
อืม จริงๆเขาก็มีโทรมาบ้างแล้วนะแม่แต่ฉันไม่ค่อยโอเคกับตำแหน่งอะ
อืม
นี่ก็รออีกบริษัทหนึ่งอยู่อะรอเขาโทรมา
อืม
นะแม่ สวัสดีค่ะ นัดสัมภาษณ์งานวันพรุ่งนี้เหรอคะ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้งานเหรอลูก
ฉันบอกแม่แล้ว
อืม
ฉันเนี่ยทั้งสวยทั้งเก่ง บริษัทไหนเขาก็อยากรับทั้งนั้นแหละ
แล้วนี่เขานัดไปสัมภาษณ์หรือไง
ใช่แล้วแม่ตำแหน่งผู้จัดการเลยนะ
อืม อืม
เดี๋ยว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 ก่อนครับคุณ เออคุณครับ ตรงนี้จอดรถไม่ได้นะครับ
ทำไมจะจอดไม่ได้
เดี๋ยวรถคันอื่นเขาจะออกไม่ได้อะครับ
ฉันจอดแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาแล้ว
แต่ว่ารถ
อย่ามาเยอะกับฉัน รู้ไหมว่าฉันมาสัมภาษณ์ตำแหน่งอะไร
เออ ไม่รู้เหมือนกันครับ
งั้นก็รู้ไว้ซะ ว่าฉันมาสัมภาษณ์ตำแหน่งผู้จัดการที่นี่ แล้วอย่ามาเยอะกับฉันนะ ไม่งั้นฉันไล่เธอออกแน่
อะไรวะ
นี่คุณ ช่วยขยับไปตรงนู้นหน่อยได้ไหม ฉันจะนั่งตรงเนี้ย ขยับไปสิ ตรงนู้นอะ
ได้ครับ
แล้วนี่คุณควรมาสัมภาษณ์งานเหมือนกันสินะ วันนี้ รถติดหนักมากเลย ไม่รู้จะติดอะไรนักหนา แล้วนี่นะ แถมเจอไอ้รปภเนี่ยห้ามไม่จอดรถอีก ไม่รู้จะห่วงไปทำไม
ที่จอดรถของบริษัทก็เยอะแยะไม่ใช่เหรอ
ก็ฉันมาสัมภาษณ์ตำแหน่งผู้จัดการสาขาที่นี่ ฉันก็ควรได้จอดรถที่จอดรถผู้บริหารสิ แล้วนี่ว่าแต่คุณมาสัมภาษณ์ตำแหน่งอะไรเหรอ
ผมมานั่งรอคุณไง
รอฉัน รอทำไม
ท่านประธานครับ ผมว่าท่านประธานต้องไปทำงานสายแน่ๆเลยครับ
ท่านประธาน
ทำไมล่ะไหม
ก็ รถของคุณผู้หญิงคนนี้เขา จอดขวางทางออกอยู่อะครับ
เออ ท่านประธานคะดิฉันขอโทษค่ะ
ไม่ ไม่ เข้ามาหาฉันหน่อยดิ
ครับ มีอะไรครับท่านประธาน
เด็กที่มารอสัมภาษณ์ยังไม่มาอีกเหรอ
เอ๊ะ ยังไม่เห็นมีใครมาเลยครับ
อืมถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันรอตรงนี้นะ
งั้นเดี๋ยวผมไปเตรียมรถให้ท่านประธานเลยนะครับ
โอเค
เออ ท่านประธานจะสัมภาษณ์ฉันเลยไหมคะ
ผมว่าคุณน่ะ ไม่ต้องสอบสัมภาษณ์แล้วล่ะ เพราะว่าคุณน่ะสอบสัมภาษณ์หมดแล้ว แล้วที่สำคัญน่ะผมก็ไม่รับคุณเข้าทำงานหรอก
อะ ทำไมล่ะคะ ก็ฉันมีคุณสมบัติครบทุกอย่างเลยตำแหน่งเนี้ย
เพราะตำแหน่งเนี้ยต้องการคนรับผิดชอบสูง และที่สำคัญนะ ไม่ด้อยกว่าคนอื่น
รบกวนคุณผู้หญิง ช่วยไปขยับรถได้ไหมครับ เดี๋ยวท่านประธานจะรีบไปประชุม
เอาไปสิไหม
อยากผิวสวยเนียนใสสุขภาพดี จากภายในสู่ภายนอก ด้วยนี่เลยกิมมิคคอลลาเจน สนใจสั่งซื้อที่ด้านล่างได้เลยค่ะ